ก็วันนี้อยู่ผมโจ๊กเกอร์นะครับเกมออนนะผม เกมฮีโร่หลักสัตว์นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับเล่นน้อย ก็ตามมาทีที่ห้าสกอร์แปดต่อสามนะฝ่ายเราเสียไปอยู่ห้าตัว แล้วเบเฮมาแก๊งหลังเอาตันปิดเฉยๆไม่เอาโดนเอาปิดพอ นะเจอลุมอยู่สองหนึ่งครับ ไปไหนเบเฮเอาเบเฮก่อนนะครับปาขวานไปแก๊งขวานซิ่ง skill หนึ่งตันขวานซิ่งทีเดียวอ้าวเบเฮมาแก๊งแต่ล่วงแทนนะครับ โอ้โห เกือบเหมือนกันเกือบโดน อ่าฮีโร่ฝั่งเราก็มีลักซัสแม็กมัด อาโร่นะครับผมชาแมน อีกตัวหนึ่งก็คือโซลิเปอร์ ฝั่งตรงข้ามครับมีเซอร์นะฮะฮูกี้เต้าฟินโง่โง่เบเฮแล้วก็ วิสเล ขบวนว่าไงฮูกี้อุ้ยแมงมัดอีกนิดนึงกันตายละ ก็เป็นเล่นเป็น mid lane เลยครับตัวนี้มันก็เป็นตัวแทงตัวเปิด อ่ะ skill หนึ่งก็กดนะครับแล้วก็ stun มี damage อ่า damage ร้อยห้าสิบ stun สองวิอ่าอันนี้ยังอัพไม่เต็มครับอัพแค่สอง skill สอง อัพมา น่าจะยังไม่ได้อัพ อัพเน้นเน้นสามครับเน้น เน้นเน้นปลาขวานนี่ฮะขวานซิ่งอ่าขวานซิ่ง ต้องโดนถึงสี่ครั้งนะครับถึงจะตึงตึงก็คือแบบเดินไม่ได้โดนจับขาอะไรเงี้ยโอ้ skill หนึ่งตามไปก่อนตีต่อเรียบร้อย <laughs> นี่ครับขวานซิ่งปลาขวานไป มากด ulti สวนแล้วมี regen อ่าตีดูซับ damage อยู่นะครับรอกดอีกทีระเบิดได้กดที่บัมกดเออนี่ครับระเบิดแล้วโอ้รีบกด regen ทำไม อ่านี่ครับปาขวานไป ก็ damage หกสิบบวกหก หกเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดเป้าหมายนะ อ่าโดน ขวานปาติดต่อกันสี่ครั้งเลย จะทำให้ถูกตรึง หนึ่งจุดห้า วินาที อ่าก็คือต้องปาโดนสี่ขวานแล้วจะศัตรูจะเดินไม่ได้ง่ายๆนะครับ สะสมสูงสุดได้ห้า stack ต้องปาสี่ <laughs> โคตรเยอะเลยอะครึ่งทางไม่ได้หรอสักสาม สามในห้าอะไรเงี้ย ไอ้ปาโดนต้อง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 สี่สี่ขวาน อวตารนี้ขวานใหญ่อยู่เนี่ยอ่าเนี่ยโซนสองอะตัน สามแล้วอีกทีนึง อีกทีนึงโดนนี่ฮะอ่าโดนแล้วเดินไม่ได้แล้ว ป๊าบอ่า ก็ถ้าเกินก็ ติด cooldown <laughs> เดินได้ปกติ ulti ก็กดนะครับมันจะมีโล่ขึ้นมาดูดซับพลังชีวิตกดทีระเบิดเป็น damage ประมาณนี้ นี่ขวานซิ่ง ขวานซิ่งอ้าวอีกทีเดียว เรียบร้อยครับเดินไปตีพอ เป็นไงเจอแก๊งขวานซิ่ง เออร่างนี้ไม่เหมือนขวานใหญ่ๆว่ะ แต่ระยะเท่ากัน นะตาแมนฮิวให้นิดนึง มามามาครับฟ้าเดินไปรับเบเฮแล้ว อ้าวเลยดูนบอลกำลังออกดีมกันเชอร์ครับเจอเบเฮเอาเลยว่าอันติมีแล้วเบเฮเหมือนจะรู้ว่าเดินติดอะไรตันไว้ก่อนนะครับแล้วดีมแคชเชอร์ใส่แล้วครับสกิลหนึ่งตันนี่อันตีระเบิดตายเลย นี่ปาขวานไว้ก่อน แมงมัดเสียบมา ไปคิวหนึ่งตันต่อเรียบร้อยครับสวย หลักสัตว์ได้คิวอีกแล้ว อ่าเริ่มมาครับตอนนี้สกอร์ตีตื้น สิบสี่ต่อสิบสองแล้ว ตึงไปปะวะนี่ <laughs> เดี๋ยวเหี้ยเกมยังตามอยู่ ใจเย็นอ่าไปเฮไปเฮแล้ว เฮ้ยแมงมัดรีบเสียบจังยังเดินไม่ทันถึงไหนเลย อ่าปลาขวาดีมแคชเชอร์เรียบร้อยเบเฮบึ้มสวนมานี่ <laughs> แมงมัดตายครับเซิร์ฟเดินลงมาแล้วเสียบไม่ถึงมาดิสู้นะสู้นะอยู่หนึ่งตันสวนมาอ่ะปลาขวานตีเรื่อยๆและดีมแคชเชอร์ไปแล้วเรียบร้อย เอาเรื่อง โอต้ามันหน้าตาทุเรศจังวะเนี่ยดูดูหน้าเล็กซ้ายมืออะ ที่รูปหน้าตัวละครอะ เออ นั่นคือตัวอะไรครึ่งคนครึ่งสัตว์ อ่าเซนทรอเซนทรอโดต้ามีเซนทอร์ปะ เซนทอร์คือครึ่งครึ่งคนครึ่งสัตว์ ครึ่งม้าเออ ครึ่งล่างเป็นม้าครึ่งบนเป็นคน เขาเรียกว่าเซนทรอ เหมือนโดต้ามีฮีโร่เซนทอร์ป่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ฟินซุ่มไปยังไม่ได้ครับเซอร์แทง แทงมาเสียบแล้วเอาจิ้ม เฮ้ยเซอร์เซอร์ว่าไงเซอร์เซอร์โอ้โห skill หนึ่งแมงไกลซะด้วยครับได้รุนแยกล่างมาเอาเต้าฟินนะเต้าฟินบ้านช่องไม่กลับโดนแล้วแมงมัดบอกล่วงหน้าแล้วตายไป ดีมแคชเชอร์มาแล้วเรียบร้อย <laughs> เจอดีมแคชเชอร์ก็ตายแล้วครับ damage สามร้อยในสิบวิ
Defend your buildings, damn it!
มา คุกี้เอาอะไรครับกันเบส
On my way.
อ่ะปาขวานมา ตันตีต่อปาบ ปาบ เรียบร้อยครับ อันตีระเบิดไป ปินผู้มายิงโอ้ยมันได้ดับเบิร์นแล้วเหรอโอ้โหเบิร์นมานะหมดเลยแม่งเปิร์กสโลว์ด้วยโอ้โห ได้นูไฟเบสไวยังวะสิบนาที สิบนาทีได้ดับเบิร์นเวลหนึ่งละ ได้คิวเยอะโอ้โหคิวไปเก้าไอ้เหี้ยฟินคิวไปเก้าไรสองครับก็ว่าอยู่ทำไมมันของไวยังวะ สิบนาทีแล้วแบบได้ได้สนับสนับชาร์จห้าเห็นสนับเห็นโกดมาเชอร์เอ้ยเห็นนูไฟเบสโอ้โหกดไปเก้า อันนี้ไม่มีอะไรหรอหรือซื้อของอยู่ บ้ามีดีมแคชเชอร์เดียวหรอคิวทั้งสิบตัว ต้องมีสักชิ้นหนึ่งสองพัน
โอ้ไม่รู้จัก กูยังลูก
มีแค่นี้หรอ น่าจะออกทาฟ้า ชิ้นแรก มา ทาฟ้าก็ช่วยเรื่องของอันตินะครับยิงขวานออกไปจากด้านหน้าไปหาศัตรูที่คุณโจมตีหรือได้รับความเสียหายจากการระเบิด ของอันติ ส่งความเสียหายเท่ากับเลเวลปัจจุบันของ skill skill สามนั่นเองนะครับ อ๋อ ทาฟ้าระเบิดขวานเนาะ แก๊งขวานซิ่งขวานบิน ขวานบิน <laughs> มา ความบนไป ชาแมนบอกให้กูทำอะไรอ่ะเอ้ามาทะเลาะแล้ว ใจเย็นเพื่อน
Defend your buildings, damn it! The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บาลุนวอลครับแต่มันเหมือนรู้โอ้โหแล้วรอซ้อนบานเลยวิเลเบเฮ ตัวซับรอสองตัวเลยตัวตันนาเบเฮเปิดให้ก่อน วิเลแม่งรอซ้อนเบเฮตัวเปิด ยี่แปดวิ ฝั่งมันตันเยอะเนี่ยตันสามสี่ตัว สามตัวเนี่ยเซอร์ด้วย อ่ะวอลไว้ครับวิเลมาจะเอเล่นเลยป้าบ มาตันตีเออตัดวิเลได้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปักวาดพอดี ตายครับผมตาย ลูกี้ได้อะไรไอคอนละ ช็อคเวฟมาบีเฮ บึมบัมนั่นไงฮะบึมบัมซัมเบ้มาก่อนเลยแล้วมาชนแทงอยู่เปิดอันตี ยังไงฮะโอ้โหแมงมัดล่วงอ่าแล้วครับ ไปไหนโอ้โหโซลิเปอร์สามฮูกี้แล้วฟินซูมอะไรครับเดินไล่อยู่อะโซลิเปอร์แล้ววิเลมาสอนตันช่วยครับอ่านะครับวิเลยิงแต่ไม่เข้าไว้เกาะหนา <laughs> โอ้ยิงไม่เข้าเลยเหรอ โอ้โหเกาะหนาเกาะหนาตันทีเดียวอุ้ยอีกตัวเดียวอิ่ม ได้กระทาฟ้าละ ulti ก็คือมันมันมีพลังชีวิตเริ่มต้นสามร้อยคือเป็นโล่ซับ damage อ่าสะสมสูงสุดได้หกร้อยหรอ สามารถอ่าสะสมสูงสุดได้หกร้อยโล่ดังกล่าวสามารถดูดซับความเสียหายได้ อ๋อ มีพลังชีวิตเริ่มต้นสามร้อย สะสม damage ได้ ถ้าเหมือนสะสมความเสียหายแล้ว ulti มันก็จะแรง ยืนให้สาวแทบตายบอกเล่นดี <laughs> นี่ อ๋อยืมสาวให้ตายบอกอ๋อบอกไอ้นี่เหรอ หลักฐานเนี่ย <laughs> ไอชาแมนบอกยืมสาวแทบตายนี่บอกเล่นดี อ่าโดน perk แล้วครับ ฟินซูม ไม่ซูมครับ ชาแมนช่วยอยู่ลักซัดมาฟ้าขวาตัวเดียวอิ่มอีกตัวเดียวอิ่มแล้วขอดิเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยอิ่มหมอท่อฮะคือ skill หนึ่งมาแบบ ตัวเราหมดตันตอน damage สุดท้ายพอดี คือโดนแม่งตันอยู่ไง พอหมดตันปุ๊บเอ้ย skill หนึ่งเข้าแก๊ปพอดี อ่าครับลายฟ้าขวานอยู่ไปเฮตันปิดทางโดนปิดตำนานแล้วโอ้โหโดน perk โดนแทง แมงมาเสียบช่วยแล้ว แล้ววิทเลมาตันคู่โอ้โหสวยตายแน่โอชิปหาได้แม่งดูดมานาเกี้ยงตับเลยโอ้โหตายปิดตำนาน ปิดตำนานแง่มแง่ม โดนแทงฮะฟินซูมปั๊มขวดมาหนึ่งทียังยังไม่ตาย <coughs> วิเลมาตันไอ้ไม่ตันตัวซ้ายว่ะเฮียตัวซ้ายรวยนะโอ้ยตันโซลิเปอร์ รอดเฉย โอ้วิเล ไอ้เฮียตัวรวยอยู่ซ้ายอ่ะทาโร่เข้าหลังเกี่ยวโอ้โห เก็บสองอ่ะ โอ้โหรอดได้ไงอ่ะเมื่อกี้อ่ะว่ายังไงก็ไม่น่ารอดได้ วิเลเลือกตันโซลีฟแล้วรอดด้วยดิ อ้าวรีเจนนี่ จะเอากี้ได้วะถ้าไม่ไม่น่าพอ ขวานบินไปก่อน แก๊งขวานบิน ตันเอ้ยได้เมียนตีอยู่ นี่โอ้โหตายเลยครับ เมื่อผ่านไปสิบวินาทีหรือกดใช้ skill อีกครั้ง ulti จะระเบิดออกมาและสร้างความเสียหายเท่ากับพลังชีวิตโล่ที่มีอยู่ โดยทำความเสียหายอย่างน้อยสี่ร้อยหน่วยอ่ะแบบกด ulti ไปเลยอ่ะ ตึงๆก็คือสี่ร้อยเป็นขั้นต่ำแต่ถ้าให้มันสะสม เขาเรียกว่าสะสมพลังชีวิตอะสะสมชาร์จไปก็ได้แปดร้อยนะครับ สะสมสะสมชาร์จ สะสมรอดว่าไปอ่ะเอาเป็น พี เค มีองค์มีแอบเอาข้างบนมีประเด็นต่อ วิดเลมาเฮกตีดูมานา ไงครับแล้วเซอร์โดดยำหม่อมหลังเอ้ยรถแทงอะโหล <laughs> รถแทงมาช้าหน่อยอะรอล้วง carry อยู่เรียบร้อยเก็บฟินไปได้ ล้วงล้วง carry อยู่เพื่อน ล้วง carry อยู่เพื่อน เอ้ยทาโร่ไปไหนวะทาโร่โอ้โหทาโร่ฟาร์มอยู่ ไม่ไม่ทันครับ สิบเจ็ดศูนย์ อ่ะคราวนี้ก็เล่นเหมือนเดิมครับเลทมาจะเดือนแล้วมั้งเออเรียกว่า ทดลองอยู่ครับทดลอง <laughs> ทดลอง engagement ไงว่าเออถ้าเราลงไม่หนึ่งทุ่มทุกวัน ยอดวิวมันจะ ต่างกันไหมอ่าจะ test test ระบบอยู่ <laughs> test เดือนหนึ่งแล้วกันนะมีนาค่อยว่ากันใหม่ค่อยถึงทุ่มตรง ก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ทำอะไรยังทำบ้านไม่เสร็จเลย คือบ้านทำช่างทำเสร็จแล้วแต่เหลือแบบทาสีวันนี้ทาสีบ้านอยู่ ก็เลยไม่ทำจะยัง เหลือเก็บงานอีกวันสองวันแล้วยกของโอ้ปวดหัว บัมหายเลยนะครับ สวย
Real good friend.
ออกอะไรดับอิน วันนี้มึนหัวเลยครับนั่งทาสี กินกินสีกินทินเนอร์ อ่ะกลับบ้านเต็มกดกัน ปลาโบน ตอนนี้สกอร์ก็มานำแล้วยี่สิบหกต่อ สามสิบสอง รอรอป๊าบโดดมาตัน ทีเดียวโอเคได้อยู่อ่ะสิบเก้าศูนย์ยังไม่โดนปิดตำนาน เซอร์หนีไปไหนหนีไปไหนเซอร์ ปาขวานอยู่อุ้ย เฮ้ยโซลิเปอร์เฮียโซลิเปอร์ยังแรงออกไม่มีม็อก โอ้โหวิญญาณแรงจัดครับแล้วชาแมนไม่รอครับเสร็จวิทเล ไป บิงมา ปาขวานก่อนมีตันอยู่ปาไปหนึ่งตันไป แต่วิเลโอ้โหดูดมานาเลยเหรอ อุ้ยโซลีฟ แม่มันเราดีมแคชเชอร์ไปแล้วมันก็น่าจะน่าจะตายแล้ววะ ก็ไม่ว่ากันแบ่งกันไป ลูนวินวอล์ก ไงฟินได้นูเฟเบตเวลสามละ
On my way.
ใจ ไปไหนครับวิสเลฮะนี่เอาไม่เอา เอาไม่เอาเอาไม่เอา เอาไม่เอาอ่าเดี๋ยวติดแล้วเอาก็เอา เอาก็เอาดูมานาดีนักอ่าครับ เปิดอันตีแล้วเดี๋ยวมีโล่มีโล่อยู่ฮะโล่มีหลอดมีโล่ยิงไม่เข้านี่ครับระเบิดไป โอ้ยระเบิดเบาอย่างวะชิบหายแล้ว ถอยก่อนเว้ย เอาหนีไปไหนเซอร์จะหนีไปไหนเจอขวานบินนะบาย โอ้ยเบเฮตันครับแล้ว ชาแมนไม่รอดเสร็จฟินนะบิงหลบมาก่อนฮัลโหลว่าไงนะโล
น้อง
ฮัลโหล damage มียังยังไม่มีอะไรเลยมีเอลเดอร์สนับ ตัวทอง สิบสองศูนย์แล้วเว้ยยังไม่ได้มีตำนาน เป็นตำนานน่าจะได้สองพัน มีแบบจำนวนตายแล้วเสียเงินเท่าไหร่บอกไหมไม่มีเนาะ สี่บรรทัดแรกสีขาวคือจากการ สังหาร assist จากป้อม ค่า creep เงินทั้งหมดที่เสียไปจากการตายอันนี้สีแดงเป็น เอ็น เอ็ม normal ค่าซื้อเกิด เงินที่เสียไปจากการตายปัจจุบันนะคือเป็น normal แล้วทำไมไม่เอา ไปอยู่บรรทัดล่างสีแดงวะเนาะ เงินต่อนาทีจำนวนซื้อเกิดที่เหลือ โกที่เหลืออย่างจะซื้อเกิดโอ้ มีบอกด้วยว่าซื้อเกิดแล้วตังค์จะเหลือเท่าไหร่ <laughs> ไอ้เหี้ยมันก็ลบกันเองไม่ได้เหรอว่าบวกลบประมาณคร่าวๆไม่ได้เหรอ นี่มีบอกด้วยมา มีบอกด้วยเหรอบอกด้วยเหรอไปไหน หลุมอยู่ไอ้แมงมัดมึงช่วยตีหน่อยดิโอ้โหมุดอยู่นั่นแหละ อย่างครับโดนวิเลแน่นอนยิงเอ้ยยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าไอ้น้องโอ้โห ไอ้เหี้ยวิเลยิงลักษัตไม่เข้าเลย มีโล่ไง มีกรอหนาไงยิงไปแบบ ไม่ระคายผิวเลย ที่มาสู่แล้วบิงมาตันฟินดีมแคปเจอร์ใส่ฮะเบเฮตันช่วย แมงมัดเสียบมาโหเสียดายไม่โดนคู่เฮ้ยไม่มีตัวทอง ไอ้ฟินมีตัวทองแล้วฟินฟินชิปหายแล้วโอ้โห เฮ้ยปิดตำนานจนได้ครับตัวที่ยี่สิบห้า ไอ้เหี้ยแมงมันมุดอย่างเดียวเลยโผล่มาตีด้วยก็ได้ โอ้จบแล้ว ขอโทษตึงไปหน่อยนี่ ไอ้ฟินรวยเลยมั้งเนี่ยฟินได้ฮิวใช่ไหม มาออกดาบแดงเลยอะ เพิ่งซื้อตัวทองมาแวบๆซื้อดาบแดงต่อเลย น่าได้สองพันได้ไหม เมียงไม่ชอบไม่ขึ้นด้วยดิเวลาเราตัวเราดูอะ เนี่ยไม่ขึ้นเห็นไหมขึ้นแต่ มันมันน่าจะขึ้น บรรทัดนี้แหละว่า ได้ตังค์เท่าไหร่แต่มันไม่ขึ้นใช่ไหม บั๊กนิดหน่อยไม่เป็นไร นะเราเกิดยี่สิบหกวิ อ่าดูสกอร์ตอนนี้ยี่สิบสามนาทีครับกับยี่สิบห้าฟินมาสิบเจ็ดอยู่เหมือนกัน มาด้านล่าง อ่าโซลิเปอร์เล่นสายแทงครับม็อกแทง สายเบิร์นเบิร์นนานในกูไปไดดอลไว้ก่อน เจอฟิน เซอร์โดดลงมาเอ้ยโอ้ทาโร่มาวะทาโร่ทองยิงไว้ทาโร่โอ้ทาโร่ยิงไส้แตกทาโร่ยิงไว้ทาโร่ทาโร่โอ้โหยืนยิงไม่ไหวอะ ไม่มีตัวแทงให้อะฟินยิงฟรีด้านหลังเรียบร้อยครับแมงมัดมาโอ้ทำไมเสียบโดนตัวเดียวอะ แล้วมุดอีกแล้ว มาเอาฟินก่อนครับรักซัดสวยเก็บฟินไม่ได้เหลือฮูกี้แมงมัดโยมมาครับรักซัดได้คิวครับแล้ววิเซตัวเดียวบิงออกไปได้ครับ ออกกันเว้มาเลยวิเลแมงมัดบิงตามมารอเสียบตี ฟ้าอ้าวมึงออกมือใส่ฟ้ามาไม่ตีเห็นมุดอย่างเดียวเลยเออไม่เห็นมุดอย่างเดียวเลยตายไปนั่นไง <laughs> ตายซะไอเวนไอเหี้ยมุดอย่างเดียว ไม่โผล่มาช่วยตีบ้างเลย แล้วออกมือใส่ฟ้าซะด้วย อ่าป้อมไป อืมสายตี เรียบร้อย ไม่เคยเล่นหรอสายตี ไม่เคยดิไม่เคยเห็นนะดิ แต่เล่นโหดเล่นอะไรก็เล่นได้อะเล่นเถอะ ให้ชนะแล้วกัน แพ้ก็นั่นแหละเป็นแพ้ <laughs> ชนะก็แล้วไปเล่นสายเบรกอะชนะก็แล้วไปแพ้อะไรเป็นแพ้ สมัยชาโดว์สติงอะไอ้เหี้ยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เล่นสติง เล่นเอจีเมื่อไหร่มึงโดนด่าตั้งแต่แบบตั้งแต่ออกของมาชิ้นแรกอะ พอออก เล่นชาโดว์นะพอออกดาบแดงมาชิ้นแรกแม่งโดนด่าแล้ว สมัยเซกาดีน่า ปัจจุบันไอ้เหี้ยเอจีกันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมาแข่งอยู่ กลับบ้านเติมมานะก่อนดิฟินแม่งเบิร์นหมดอ่าแม่งมาเสียบฟินไปเออฟินก่อนไว้โอ้โหวิเลมาตันช่วยฮะแต่เซอร์โอ้โหย่ำกลางกระหม่อมมาไฟนี้สี่จะแย่วิเลยิงไปไส้แตก เอาไงครับแล้วบายแบ็กกลับมาครับโอ้โหว่าทาโร่เข้าหลังทาโร่ยิงมันทาโร่โอ้โหมาวะทาโร่ carry กูมาแล้ว carry กูยิงมันยิงยิงเออ ออกอะไรวินวอลครับทาโร่ ทาโร่จกอมา เทนเทนไปเลย อันนี้ยี่สิบเจ็ดคิวไปแล้วเอาป้อมกลางดิ เหมือนคนโรคจิต แมงวันบอก เหมือนใครอะ แน่ๆมีหยอก เรียบร้อยครับ <coughs> มีการโหวตยอมแพ้จากฝ่าย ของลักษัตกดเล่นนะมั้ง เธอก็โดนแต้มลดจริงนายฮะ บางทีเพื่อนนึกว่ากดพอเนี่ย เมื่อเมื่อไป <laughs> แล้วเวลา เอ็ม วี พี จบบางทีแบบว่ามันจบ มันคอนพอดีใช่ไหมเรากดกี้กี้กี้ไปโดน ปุ่มให้ใครก็ไม่รู้บางทีไม่ได้อยากให้ตอนนั้นหรอกใช่ไหม แต่ให้ใครก็ไม่รู้ อ่าโดนไล่อยู่ถอยก่อนเว้ย ตอนนี้เป็นกิมมอครับไม่บิงมาตันโอ้โหฟินแยกล่างยิงฟรีของหลัง ฟินฟรีฟินฟรีอ่ะทาโร่มาล้วงฟินครับแฟงมัดตีไปแฟงมัดอีเดียวเออเสร็จทาโร่ลาเซอร์โดดมายามกำหม่อมมาแทงมายังไงทาโร่ทาโร่ยิงฟรีอยู่สวย อูทาโร่เก็บห้าเฮีย โอ้โหทาโร่ครับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เออด้วยงั้นเคลลี่เราต้องได้ยิง โอ้โห ทาโร่ครับรอรอไป กดไปห้าตัว
Defend your buildings, damn it!
ไปไหนอ่ะบิงมาตัน มาคุกกี้คุกกี้ อันตีมี รออันตีระเบิดบ้าบ <laughs> อันตีระเบิดทันอยู่ครับแต่ว่า damage ไม่พอ เอาเป็นแล้วตัวทองโอเค เราเกินนาทีหนึ่ง มาเกิดมาแล้ว อุ้ย โหโดนอะไรหายหายจมหายจมเลย ไปไหนทีเดียวเออโหเรานะที่ลวงฟิน ใหญ่ฟินไม่ได้ยิงไปไหนเซอร์โหเซตโซลีฟครับเราไปเอาวิเซต่อวิเล วิเลอะไรตีอยู่สกิลนึงมาตันคู่โอ้โหโดนขัดก่อนปาขวานใส่เบเฮเอาบิงมาตันเบเฮก่อน โอเคยี่สิบเก้าแล้ว มีมีนอนเด้าใส่ อ่อนจางอ่อนจัง มัดย่มย่มเขาบอกไปเลยอย่าไปกลัว มาตีบาแลกไป เรียบร้อยครับแหลกล่างจีจี ไงมาตีไวอย่างวะโอ้กูสายฟ้า ไอ้เน่สไลด์หนี เรียบร้อยสองทาง ไปบนต่อ เอ้ยหนึ่งหนึ่งทดลองโง่ๆผมไม่ใช่ผมบางทีผมลืมว่ะ ว่าทดลองนี้ลองไปยังแบบว่าตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย <laughs> ลืมฮะโอ้โหแม่งไม่จดด้วย แล้วคลิปแม่งย้อนดูอย่างยากเลยในเฟซอะคลิปสั้นอะ แม่งงงอีกก็ต้องมีทดลองซ้ำแน่นอน เบลอเบลอ เอามากดทองอยู่ครับไป เอาฟินในฟินนี่เอาฟินนี่ฟรี เอาวิเลก็ได้เอาวิเลก่อนวิเล วิเลเขียวโอ้โหเขียวเจอตีหน้าสั่นดิเพื่อนไปฮะตันฟินต่อครับโอ้โหลังปอแม่งเบอร์มานาเราหมดแล้ว มานาไม่มีแต่ดีมแคชเชอร์ไปแล้ว ตายไหมเราตายแน่ฟินตายว่าไม่รู้ห้าสี่สามสองหนึ่งจึ๊กเอ้ยเหลือเหลือเก้าไอเวนแล้วมึงไม่เดินเข้าบ่อวะ เมื่อกี้เดินเข้าบ่อเลือดมันเพิ่มอยู่ฝั่งเนี้ย แต่มันก็ไม่ตายอยู่ดี ทุกอย่างในการคำนวณทาโร่ไม่ต้องฟาร์มแล้วไป อ่ะเราเกินนาทีหนึ่ง อ่าเกินมาแล้วไป มาวาบกลางนะครับ โอ้โห มาถึงก็ ไฟจบไปแล้ว จี จี โอ้ยเกิดมาไม่นานเล่นเลย พอจุดที่สามสิบตัวครับไปแล้วบ๊ายบาย